ฟังด่วนอาเซียนจวกยับเวียดนามแซะเก่งไม่ดูตัวเอง ด้านสุภโชคพร้อมลุยเจลีกซัปโปโรวางไว้ให้เป็นตัวหลัก ส่วนสุพนัทโฟกัสลูเวนแต่ช้างศึกเรียกลุยโอลิมปิกก็พร้อมเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยก่อนไปพูดถึงเรื่องราวดราม่าของเวียดนามไปดูเรื่องราวดราม่ากันหน่อยคุณผู้ชม ล่าสุดมันมีสื่อของเวียดนามสื่อหนึ่งนะครับเขาออกมาตีบทความเลยนะ ตีบทความแบบทำเอา แฟนบอลในอาเซียนเนี่ย ลุมไปด่ามากๆ สื่อเวียดนามเนี่ยเขาออกมาตีบทความก็บอกว่าสถิติอันน่าเศร้าของชาติอาเซียนในเอเชียนคัพประมาณนี้นะคุณผู้ชม เขาบอกว่าผลงานของไทย อินโด มาเลและเวียดนามเนี่ย4ตัวแทนจากอาเซียน เรียกได้ว่าย่ำแย่หากมองในแง่คุณภาพเมื่อต้องเจอทีมระดับเอเชีย กลับกันว่าทีมจากอาเซียนไม่สามารถทีมชนะระดับเอเชียได้ โดยมีแค่ไทยทีมเดียวเท่านั้นที่เอาชนะคีร์กีซ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเขาเขียนมาแบบนี้เหมือนจะชมไทยใช่ไหมแต่ปรากฏว่าสื่อเวียดนามเนี่ย ที่ชื่อเดนทีแหละเขาเขียนมาเขาบอกว่า ถึงแม้ไทยจะเป็นทีมเดียวที่เอาชนะคู่ต่อสู้นอกภูมิภาคได้ด้วยการเอาชนะคีร์กีซ 2-0 แต่เขาบอกว่าคีร์กีซเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งจากเอเชียกลาง อยู่อันดับที่ 98 ของโลก ทีมนี้แพ้มาเลเซียในคัดบอลโลกด้วย ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่คีร์กีซจะแพ้ไทยในเอเชียนคัพนี่ครับดูครับ เฮ้ยเอเชียนคัพการชนะแต่ละเกมมันยากนะ คีร์กีซเนี่ยแพ้ไทยแพ้ซาอุ แต่เขาไม่แพ้โอมานนะเว้ย เนี่ยเห็นไหมคืออยู่ดีๆไม่ว่าดีครับออกมาเขียนเรียกแขก นอกจากนี้เขาบอกว่าสถิติยังเปิดเผยว่าทีมจากอาเซียนเนี่ย ค่าเฉลี่ยในการทำประตูต่อนัดถือว่าต่ำมาก ในทางกลับกันจำนวนที่ทีมจากอาเซียนเสียประตูในเอเชียนี่เยอะมาก แต่จริงๆนะผมไปดูสถิติคุณผู้ชม เขาน่าจะด่าทีมชาติเวียดนามของตัวเองให้เยอะที่สุดนะ ผมมองว่าเวียดนามน่าจะโดนวิจารณ์มากที่สุดคุณผู้ชม กับผลงานที่แย่ ยิงประตูได้น้อย และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม คือเขาแพ้ทุกนัดในชิงแชมป์ เอเชียหนเนี้ย ในเอเชียนคัพหนเนี้ย แล้วก็บอกว่าหากแบ่ง กันจริงๆเนี่ยต้องยอมรับไทยดีสุดเพราะไทยเสียไปแค่2ประตูตลอดทัวร์นาเมนต์ แต่ก็ยอมรับว่าไทยไม่เสียประตูให้ซาอุก็เพราะว่าซาอุเข้ารอบไปแล้วและไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้พวกเขาก็เก็บตัวไว้เล่นรอบต่อไปดูได้จากการใส่สำรอง9คนใน11ตัวแรกที่ลงสนามเจอกับไทย ก่อนที่เขาจะปิดท้ายบอกว่าจริงๆไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยเล่นมากกว่าเวียดนามหรือมาเลเซียแค่นัดเดียว เขาบอกว่า เหตุที่ทีมจากอาเซียนตกรอบเร็วเกินไปเพราะไม่มีทีมอ่อนแออย่างคีร์กีซให้เชือดอีกต่อไปดังนั้นการผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายของไทยและอินโดจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยเฮ้ยผมว่ามันเป็นสื่อที่บ้าบอมากเลยไหมกับการเขียนออกมาแบบเนี้ยมันเขียนไม่ดูตัวเองแล้วก็ไปแซะคนนู้นคนนี้ไม่แปลกใจที่เวียดนามจะถูกทีมในอาเซียนค่อนข้างวิจารณ์ยับแล้วก็เวลาเขาพลาดทีไรเขาก็จะโดนหนักเพราะเขาออกมาแบบนี้ไงครับคุณผู้ชมเขาไม่ดูตัวเองอ่ะเขาไปแซะเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยเขาแซะไทยเยอะมากนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปเจอกันในชิงแชมป์อาเซียนปลายปีกดสักหน่อยครับแม่อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับสำหรับสื่อเวียดนาม คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยอ่านแล้วก็ขึ้นเหมือนกันนะไม่คิดว่าจะมีแง่คิดแบบนี้ทางฝั่งสื่อเวียดนามนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ขอขยับไปพูดถึงความเคลื่อนไหวของนักเตะไทยในการไปค้าแข้งลีกต่างประเทศกันก่อนนะครับไปเริ่มกันที่เจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับดาวเตะคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับที่ในฟุตบอลเอเชียนคัพนัดเจออูซเบย์เนี่ยโอ้โหเจ้าตัวโชว์ผลงานได้ดีนะครับยิงประตูแบบโค้งๆเข้าไปแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็น11นักเตะยอดเยี่ยมของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบ16ทีมสุดท้ายด้วยนะ ซึ่งหลังจบทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพแน่นอนนะครับชื่อเสียงของสุภโชคในฟุตบอลญี่ปุ่นฟุตบอลเจลีกมีมากขึ้นเพราะว่าจังหวะลูกยิงโค้งๆที่ปั่นใส่อุซเบย์เนี่ยได้รับคำชมมากๆจากแฟนบอลซัปโปโรแล้วก็แฟนฟุตบอลเจลีกนะครับพูดง่ายๆว่าเช็คเนี่ยได้รับความมั่นใจมากๆก่อนลุยเจลีกกับซัปโปโรนะเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัว pre-season กับทีมซัปโปโรนะครับใน ช่วงวันที่14กุมภาพันธ์นะครับคุณผู้ชม แต่เช็คเนี่ยจะเดินทางกลับญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่8กุมภาพันธ์นะคือกลับไปญี่ปุ่นวันที่8เนี่ยเขากลับไปที่ซัปโปโรก่อนไปจัดการธุระแล้วก็ไป เรียกสภาพร่างกายด้วยหลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จธุระที่ซัปโปโรเสร็จก็จะเดินทางไปเข้าแคมป์ที่คุมาโมโตะในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เลยซึ่งตอนนี้ซัปโปโรเนี่ยกำลังฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นมีเกมอุ่นเครื่องมากมายนะครับแต่ตัวเช็คเองเนี่ยมิชาเป็นคนให้เช็ค พักเขาบอกว่าคือเขากลัวร่างกายเช็คจะโหลดเกินไปก็เลยให้พักเข้าแคมป์อีก14 กุมภาเลยก็พูดง่ายๆว่าเช็คมีเวลาได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายเนี่ยอีกหลายวันนะ โดยพอเช็คถึงแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยก็จะฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเลยเพราะว่ามิชาเองเนี่ยผมได้รับรายงานมาจากทางฝั่งญี่ปุ่นนะเขาก็วางเช็คเป็นตัวหลักในทีมซัปโปโรฤดูกาลนี้ซึ่งก่อนจะถึงเกมแรกที่จะเจอกับทางฝั่งของอาวิสป้านะครับสำหรับซัปโปโรเนี่ย เช็คจะมีเวลาฝึกซ้อมกับทีมซัปโปโรร่วมๆ10 วันด้วยกัน มิชาก็มองว่าเพียงพอที่จะลงเล่นให้กับซัปโปโรเพราะว่าปีนี้ซัปโปโรเนี่ยพูดง่ายๆมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะเยอะนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะนักเตะที่เป็นตัวหลักๆเนี่ยย้ายทีมเยอะไม่ว่าจะเป็นโอกาชิวะชุนตะทานากะลูคัสเฟอร์นันเดส แนวรุกที่ปีนี้แฟนบอลซัปโปโรคาดหวังอย่างมากสุภโชคสารชาติมูซาชิซูซูกิ นี่คือ2คนที่แฟนบอลซัปโปโรคาดหวังที่จะ ผลิตสกอร์นะครับก็เดี๋ยวรอดูเช็คไปซัปโปโรคราวนี้ด้วยความมั่นใจเต็มๆและอย่างที่บอกว่าเขาพิสูจน์ตัวเองในทีมซัปโปโรมาเต็มที่แล้วคราวนี้อยู่ที่ว่าจะรักษาผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อไปยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับซัปโปโรเจออาวิสป้าฟุกุโอกะวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับและล่าสุดก็มีการลงทะเบียนนักเตะเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเช็คแล้วก็ทีมซัปโปโรขณะที่เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาดาวเตะ จากอุระวะเรดเดมอนเนี่ย จะลงเล่นเกมแรกคือไปเยือนซานเฟรเซ่ฮิโรชิมานะในวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับก็ติดตามกันบุ๊กก็ต้องสู้หนักหน่อยนะเพราะว่าทีมอุระวะฤดูกาลนี้เขาเปลี่ยนแปลงทีมเยอะแล้วก็เสริมผู้เล่นดาวดังมามากมายแต่การที่บุ๊กได้ไป pre-season กับทีมตั้งแต่วันแรกเนี่ยโค้ชได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแหละก็น่าจะมีโอกาสอยู่ใน squad ทีมชุดหลักได้นะครับนี่เป็น2นักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีกญี่ปุ่นจากนั้นไปขยับพูดถึงเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตากันหน่อยนะครับสุพนัทล่าสุดก็กลับไปอยู่กับโอเอสลูเวนเป็นที่เรียบร้อยและเกมล่าสุดเจ้าแบงค์มีชื่อเป็นตัวสำรองนะแต่ไม่ได้ลงสนามนะครับ แต่เจ้าแบงค์เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยต้องโฟกัสทำงานหนักกับลูเวนนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาไม่ได้เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่กับทีม คราวนี้กลับไปก็ต้องเรียกได้ว่าเอาชนะใจโค้ชให้ได้แต่ที่สำคัญคือข้อดีคือโค้ชคนใหม่ของลูเวนเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบในฝีเท้าของเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับนี่ข้อดีแล้วกันก็มีโอกาสหลังจากนี้แหละแต่อย่างที่บอกว่าก็ขึ้นอยู่ที่การฝึกซ้อมและเวลาได้รับโอกาสก็ต้องโชว์ผลงานให้เต็มที่แต่แบงค์เองเนี่ยก็ต้องรอดูนะเพราะว่าเขาจะมีโปรแกรมในช่วงเดือนเมษายน ที่จะเล่นในส่วนของชิงแชมป์เอเชียนะครับ ตัวแบงค์เนี่ยอยากมาช่วยทีมชาติไทยลุยโอลิมปิกนะครับ มีโอกาสได้เห็นแบงค์มาสูงด้วย แต่ก็ต้องแลกกันกับการที่ ลูเวน เพราะว่าถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงนั้นเนี่ยโอกาสจะหลุดจากทีมก็มีเหมือนกัน แต่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าแบงค์จะตัดสินใจยังไงนะครับ แต่เชื่อว่าเป็นเคสที่แฟนบอลน่าจะเข้าใจได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วง FIFA Day ด้วยสำหรับชิงแชมป์เอเชียของ U23 นะครับ มีสิทธิ์ที่สโมสรจะไม่ปล่อยตัว เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ แต่ตัวแบงค์เองเขาเหมือนจะอยากสร้างประวัติศาสตร์แบบ ไอชุด U23 ชุดเนี้ยมันลุ้นไปโอลิมปิกได้ไง ถ้าเกิดสมมุติเราเข้ารอบลึกๆใช่ไหม เขาก็อยากพาทีมชาติไทยไปโอลิมปิก แต่ต้องรอดูนะ ผมว่า 2-3 เดือนหลังจากเนี้ยมันจะเป็นตัวชี้วัดอนาคตของแบงค์สุพนัทเหมือนตา กับการค้าแข้งในยุโรปว่าจะไปต่อในรูปแบบไหนนะ เพราะว่า มันก็ต้องแข่งขันในทีมสูงอะ่ะ และถ้าเกิดสมมุติว่าแบงค์ไม่ค่อยได้อยู่กับทีมแบบเนี้ย โอกาสที่จะเป็นตัวหลักมันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมล่ะ ก็รอดูแล้วกัน แต่ตัวแบงค์เองนี่ ก็โฟกัสทุกอย่างแล้ว ถ้ามีโอกาสก็จะทำอย่างสุดความสามารถทั้งกับลูเวนทั้งกับทีมชาติไทย ก็รอติดตามนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของ 3 นักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ลีกต่างประเทศ ส่วนมิเคลสันลูกโซ่ก็เดินทางกลับไปถึงโอเบลเดนเซ่แล้วก็ฝึกซ้อมกับทีมแล้ว ก็เตรียมความพร้อมในการช่วยทีมนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ และที่สำคัญฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับ มุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันใกล้แล้วนะครับ ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยคลิปนี้ไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ